โอเคมีรถคว่ำตรงนั้นรถที่มันเป็นเออโอเครถตู้เออรถไอ้เหี้ยคันเดิมคว่ำโอเค
ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้โหเหี้ยโคตรโล่งไอ้สัตว์ไปไม่ได้เลยเหี้ย ตัดขวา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  ถ้าจะวิ่งมาอย่างนี้ตัดขวา
ค่อยๆฉีกไป ค่อยๆฉีกไป
เช็คบ้านนี้ด้วยเช็คบ้านนี้ด้วย
Enemies ahead!
เช็คบ้านนี้ด้วย
ไปส่องให้
เช็คกันเองนะพวกมึงกันสามคนอ่ะ
มาตอนเนี้ยคือเราอยู่ตรง airdrop แล้วไอ้เหี้ย พวกมา airdrop
เออเช็คเช็คเช็คไปเช็คไปกูดูหลังให้อยู่
ล็อก ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่ง
อะไรพี่
รถรถขับขึ้นเขามาทิศนั้น
ต้อง โอเค
Enemies ahead!
ขับจากซ้ายมาขวา
โอเคโอเค
ขับหนึ่งคันรถตู้
รอรอรอ
รถตู้สีเขียว
รอรับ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  รอรับดีรอรับ
ปล่อยลูกอย่างเงี้ย
มันโล่งเกินไปไม่มีที่เล่น
รถตู้ระเบิดรถตู้ระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่มันระเบิดแล้วนั่นน่ะกูเห็นกูส่องไปกูเห็นเลยระเบิด ระเบิดปุ๊บมันน็อกเนี่ยตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยรถตู้ตายปะเนี่ยกูว่าใช่แล้วสัตว์
ยกตียกตียกตีทีนี้เหลือประมาณสามตีแล้วที่เราก็ตีมันโจ้ขึ้น
เฮ้ย
หินหินหินล็อกหินล็อกหินอยู่หินอยู่หินอยู่หินได้อยู่หินได้
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่กูกูตาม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 แล้วกูตามแล้ว
โจ้ดูซ้ายไว้โจ้ดูซ้ายไว้ ดูขวา
แต่
โอเคโอเค
แต่ว่าตรงรถตู้ระเบิดมีมีแน่ๆที่กู mark ล่าสุดอะ
มันมีรถไอ้เนี้ยจอดอยู่ข้างล่าง
กูไม่เห็นกูไม่เห็น
ตรงเนี้ยมันจอดอยู่ตรงเนี้ย
คือข้างหลังเราไม่น่ามีไว้
Enemies ahead!
ถ้ามีมันยิงเราละ
ไอสัตว์อันนั้นรถ drop
เฮ้ย
เราไม่หลบเนี่ย
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบน
โอ้โหวง กูว่าเราเราเจอมันแน่นอน
งัดเลยงัดเลยตีตีต่อตีตีต่อตีตีตีต่อตี
ยังไงยังไงเห็นแล้ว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 
ยิงยิงใครกันวะ
ไม่รู้มันเคาะมันเคาะ
ไม่มันไม่มันไม่ยิงเราอะนะ
ไม่มันน่าจะมีตี
ไม่ไม่มันมันมีอีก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 พี่มันมีอีกใจเย็น
คนละตีกัน
เรารีบจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยปา smoke ปา
โจโจ โจโจโจ
smoke โยนโยน smoke ไปเลยแล้วก็วิ่งวิ่งชนเลย
โจ โจมากูโจมากูโจมากู
ชนไหนชนไหน
ชนมันเลยวิ่งชนมันเลย
ขวาขวาผม ผมวิ่งตัดขวาแล้วผมวิ่งตัดขวาแล้ว
ดับเครื่องชนเลย เอาจริงปา smoke ระดับเครื่องชนเลย
ตามมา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 
เฮ้ย
เอามันยิงกับอีกที่หนึ่งอยู่ปา smoke ระดับเครื่องชนเลย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เห็นแล้วมันอยู่ขอบวงมันอยู่ขอบวงมันอยู่ขอบวงอยู่ขอบวงฝั่งนู้นอยู่ขอบวงฝั่งนู้น
โอเคโอเค ล็อกไว้ล็อกไว้ยิงเลยก็ได้ยิงเลยก็ได้ดี เห็นแล้วยิงเลยก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ชุดพรางชุดพรางชุดพราง มองยาก
ชนมันชนมันชนมันเลยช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 นเลย
เฮ้ยมันมีตัวนอนอยู่
ชนเลยจบจบเลย
เฮ้ยระเบิดมา
ด้วยนอน
เห็นแล้ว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 
ไกลกูไกลกู
ยังยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเตรียมระวัง
ใกล้ใกล้เหรอ
ตายเลย
เอาตรงนั้นนะ
แตกแตก
นั่นแหละเดี๋ยวตรงนั้นสามตัวเลยอยู่ตรงนั้นสามตัว
ปั๊มยาปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนยิงยิงให้หน่อย
ตรงนั้นสามตัวตรงนั้นสามตัว
ติ๊ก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 ตรงไหนตรงติ๊กอะ กูกูไม่ชัวร์กูไม่ชัวร์กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูหลุด
Enemies ahead!
เห็นยังเห็นยัง
โอเค เห็นวะ
เห็นละ
เฮ้ยมันเห็นกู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 
นงหนึ่งนัด
กูทำได้แค่ขอ
เห็นละเห็นละโดน
สวยสวยสวยเอาไปลง
โดน
กู
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย
น็อกหนึ่ง เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
กูคากูคากูปั๊มยาก่อน
กระเถิบวงกระเถิบวงนิดนึงกระเถิบวงนิดนึง
ขึ้นไปขึ้นไป ยิงร้อยอยู่ยิงร้อยอยู่
เหลือนะเหลือเหลือ
สามตัวไม่อยู่งั้นสามตัวเลยต้องหาละ
นัดโดนนัด
เดี๋ยวผมเข้าหลังไอ้ดอกเดี๋ยวผมเข้าหลังไอ้ดอก
ไอ้เชี่ยเชี่ยมันยิงกูมันยิงกู ไม่เห็นกูอ่ะต้องต้อง
ตัวหนึ่งนัด
เดี๋ยวนะ
โอ้โหวงอยู่กับมันด้วย ใจเย็นนะใจเย็นนะวงอยู่กับมันนะวงอยู่กับมัน
ไว้ไว้ไว้ยิงรอบไปยิงรอบไป
ต้องเคลียร์ให้หมดภายในวงเนี้ยเคลียร์ให้หมดภายในวงเนี้ยไม่งั้นเราเสียเปรียบสุดๆอ่ะ
เฮ้ย
ใจเย็น
อือชุบได้ไหมชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ได้ได้ได้
ชุบได้ชุบได้ชุบได้โอ้โหดีนะกูหมวก
กูยังเหลือปะ
ขอบเลย วิ่งมาตรงๆตัวนึง
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคานเข้าไปหาเดี๋ยวคานเข้าไปหา
ไม่ได้
ชุบได้ปะชุบได้นะ
เดี๋ยวนะ
ชุดพราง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 ตัวชุดพราง
สามตัวเลยอ่ะ
โดนชุดพรางยิง เชี่ยหมวกหายเลย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
โอ้ย โอ้ยสัตว์แม่นยังวะ
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ตัวหนึ่งนัด ดีชุบดิ
ไม่ได้ไม่ได้ผมวิ่งคนมันวิ่งมันวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
กูดูให้ชุบ
ชุบชุบไม่ได้ผมอยู่นี่
มา
สัตว์กูไม่ได้ว่ะมาแล้ว
โอ้ย
ขวาวแล้วตัวหนึ่ง
ขึ้นมาชาร์จตัวหนึ่งนะ
เออเห็นแล้ว
วิ่งลงไปวะ
รอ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 
ปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย
มาเลยไม่มีหมวกด้วยประเด็น
เจอกูสายสเปรย์หน่อย
ไม่ทันละทิ้ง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 ทันจริงเหรอวะ ไม่ทันไม่ทันทิ้งทิ้งทิ้ง ตัวใกล้มีนะตัวชุดพังมาขวานี่เลย
โอ้โหสัตว์หน่อยเดียว
นิดนึงนิดนึง
เอามันเอามันเอาโจ้
มันมาใกล้แล้วอ่ะ
ใช่ชุดพามาขวาเลยขวาใกล้
ไม่ วงวงไม่อยู่กับมันเลย
อือหือ เสียดาย ไม่ใช่โดนหัวแล้วแต่มันไม่แตกกูไม่มีหมวกด้วยประเด็น
อุตส่าห์ตัด
ไอ้กูยิงคาโดนตั้งสองเม็ดไอ้เหี้ยไม่